มีคนเสียดายคุณมากเวลานี้ เรามาดูว่าเขาเป็นใครทำไมถึงต้องเสียดายคุณ เป็นคลิปแรนดอมเป็นดวงโดยรวมนะ มีคนเขา เสียดายคุณมากๆเวลานี้ เรามาดูว่าเขาเป็นใครทำไมเขาถึงต้องเสียดายคุณ เป็นคลิปแรนดอมเป็นคลิปโดยรวมนะ ทำไมเขาถึงต้องเสียดายคุณ คนคนนี้ เรามาดูพลังงานไพ่กันนะ เป็นคลิปโดยรวมนะห้าใบนะ มีคนเสียดายคุณมากเวลานี้ เขาเป็นใครทำไมเขาถึงต้องเสียดายคุณ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูใต้สำรับ The High Priestess คุณคนที่สวย คุณคนที่มีออร่า คุณเป็นคนที่อยู่ได้ด้วยตัวเอง The High Priestess ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู คนเก่าๆของคุณนั่นเอง เขาเสียดายคุณมากๆเวลานี้ คนที่เดินจากคุณไป คนที่หันหลังให้คุณไป คนคนนี้ เวลานี้เขาเสียดายคุณมากมายที่ผ่านมา เขาคิดถึงอดีตของคุณ เขาไม่เคยลืมคุณ คนคนนี้ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เขาไม่เคยลืมคุณนะ เวลานี้ถึงแม้บางครั้งบางคราวเขาอยากอยู่กับตัวเอง เขาอยากอยู่แบบสันโดษ แต่ในใจลึกๆของเขา เขายังมีคุณอยู่ตลอดเวลา คนคนนี้ The Hermit เขาคิดถึงคุณตลอดเวลา คนคนนี้ เขานึกเสียดายคุณอยู่ในใจเขาตลอดเวลา คนคนนี้ Eight of Pentacles คุณเป็นคนที่มีค่าสำหรับเขามากมาย คุณเป็นคนที่มีคุณค่าทางจิตใจ คุณเป็นคนที่ดีสำหรับเขา เวลานี้เขาเห็นคุณเป็นคนที่มีค่ามากมายสำหรับเขา คนคนนี้ชาวธาตุดินประสบกันก่อน เขาถึงเสียดายคุณ เขาเสียดายคุณมากๆ เวลานี้เขาเพิ่งจะรู้ว่าคุณเป็นคนมีค่าสำหรับเขามากมาย เวลานี้ เขาพยายามทุกสิ่งอย่าง คนคนนี้เขาพยายามที่จะเข้ามาหาคุณ เขาพยายามทุ่มเททั้งกายทั้งใจจิตใจเพื่อที่จะเข้ามาหาคุณ เพื่อที่จะเข้ามาพูดคุยกับคุณ คนคนนี้ เรามาขยายไพ่กันนะ เขาคิดถึงคุณ เขาคิดถึงคุณมากมาย คนคนนี้เขาคิดถึงคุณตลอดเวลา คนคนนี้ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู คุณคนที่เก่ง คุณคนที่อยู่ได้ด้วย The Strength คนคนนี้เขาเสียดายคุณ เพราะคุณคนที่เก่ง คุณเป็นคนที่อยู่ได้ด้วยตัวเอง คุณเป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเองสูงมากๆเลย จากการที่ผ่านมาเขาไปมีมือที่สามคนคนนี้ของคุณ เขาเดินจากคุณไปไปมีมือที่สามแต่เวลานี้เขาเสียดายคุณ คุณเป็นคนที่สวย คุณคนที่มีออร่า คุณคนที่สวย คุณคนที่มีออร่า คุณคนที่อยู่ได้ด้วยตัวเอง คุณเก่ง the strength เวลานี้เขาคิดถึงคุณมากๆ เขาคิดถึงคุณมากมาย เขาเสียดายคุณมากๆ คนคนนี้ เวลานี้